สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนทุกท่านนะคะ วันนี้เบลเบล present วันนี้นะคะขอมาพูดถึง ประวัติแบบย่อๆเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่หารวบรวมมาจะ เป็นประวัติของ เอฟ เอ Cup นะคะ จริงๆเบลก็เคยพูดถึงในเรื่องของสนามนี้กันไปแล้วนะคะ ในเรื่องของการแข่งขัน วันนี้ก็เลยขอพูดประวัติเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่พอจะเข้าถึงได้รวบรวมมาได้นะคะ สำหรับ เอฟ เอ Cup นะคะ ของอังกฤษเนี่ย เขาเป็นการแข่งขันฟุตบอล เป็นการแข่งขันแบบแพ้แล้วคัดออกนะคะ หรือว่าเรียกว่า น็อกเอาท์ ซึ่งจัดการแข่งขันนะคะ โดยสมาคมฟุตบอลอังกฤษ เอฟ เอ นะคะ จะบอกว่าสมาคมนี้นะคะ ค่อนข้างเป็นสมาคมที่เก่าแก่มากๆที่สุดในโลกเลย โดยมีการแข่งขันครั้งแรกในฤดูกาลประมาณ หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่ง หรือประมาณ หนึ่งแปดเจ็ดสอง นะคะ อายุราวๆก็น่าจะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าปีได้แล้วนะคะ สำหรับการแข่งขัน สมาคมฟุตบอลอังกฤษนะคะ ได้มีการก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งแปดหกสาม มีการเผยแพร่กฎระเบียบกติกาที่เป็นสากลนะคะ เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยกีฬาฟุตบอลนะคะ เริ่มมีความแพร่หลายมากขึ้น ได้รับความนิยมนะคะ จากกลุ่มต่างๆมากขึ้น ทำให้ช่วงเวลานั้นนะคะ จึงได้มีการตั้งกฎระเบียบนะคะ ของการเตะฟุตบอล เพื่อให้เป็นหลัก ทั่วโลก ใช้กันทั่วโลกนะคะ ในช่วง วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ปี หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่ง นะคะ ที่ถูกคาดการณ์ว่าเป็นฤดูกาลแรกของการแข่งขันเนี่ย สำนักงานหนังสือพิมพ์ สปอร์ตแมน นาย ซี ดับเบิลยู อัลคอต เนี่ย เขาเป็นเลขาธิการสมาคมฟุตบอลอังกฤษ เขาเสนอต่อคณะกรรมการนะคะ ว่าควรมีการจัดการแข่งขันฟุตบอลนะ เพื่อมีความเชื่อมโยงทาง กับทางสมาคมฟุตบอลอังกฤษ โดยทางสมาคมนะคะ จะมีการเชิญสมาชิกสโมสรต่างๆนะคะ เข้ามาร่วมทำการแข่งขัน และครั้งแรกนะคะ ก็เกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายน หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่ง นั่นเองค่ะ ก็เป็นช่วงปลายปีเนาะ ก็มีความย่างเข้า หนึ่งแปดเจ็ดสอง บอกเลยนะคะว่าหลังการจบเกมการแข่งขันทั้งหมด สิบสาม เกมเนี่ย สโมสร Wanderers นะคะ ก็ถูกจารึกว่าเป็นสโมสรแรกที่คว้าแชมป์ไปครองค่ะ ด้วยชัยชนะเหนือทีม Royal Engineer นะคะ ในนัดชิงชนะเลิศที่สนามแคนนิงตัน โอวัส ด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์นั่นเอง ถ้านับโดยปัจจุบันนะคะ ก็มีสโมสรฟุตบอลเนี่ยที่เข้าร่วมประมาณ เจ็ดร้อยหกสิบสอง ทีม ลักษณะของฟุตบอล เอฟ เอ Cup ก็อย่างที่บอกนะคะ ก็จะมีการแข่งขันในระดับต่างๆนะคะ โดยสโมสรในระดับล่างสุดของฟุตบอลอังกฤษเนี่ย เขาจะแข่งขันรอบคัดเลือกแบบแพ้คัดออก อย่างที่บอกเนาะว่า เอฟ เอ Cup เป็นแบบแข่งแพ้ชนะ ถ้าแพ้ก็คือคัดออกอย่างเดียวนะคะ ส่วนสโมสรลีกระดับสูงเนี่ย เขาจะร่วมแข่งขันในรอบหลังๆ เช่น สโมสรลีกวันและลีกทูจะเข้ามาแข่งขันในรอบแรกเมื่อจบรอบคัดเลือก ขณะที่สโมสรจากพรีเมียร์ลีกและแชมเปี้ยนชิพจะมาร่วมแข่งขันในรอบที่สาม จะบอกว่านับถึงวันนี้นะคะ เอฟ เอ Cup Final เนี่ยเดินทางมาถึงครั้งที่ร้อยกว่าๆนะคะ น่าจะประมาณร้อยสี่สิบกว่าๆแล้วก็เป็นได้นะ โดยสมาคมที่ถูกจารึกว่าเป็นแชมป์ในรายการนี้มากที่สุดคือทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลนั่นเองค่ะ ที่คว้าถ้วยไปแล้วนะคะ ทั้งหมด สิบสี่ สมัยค่ะ วันนี้ก็ถือว่ารู้เรื่องในส่วน เอฟ เอ Cup แบบสั้นๆไปแล้วนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ แชมเปี้ยนชิพนะคะเบลก็จะหยิบขึ้นมาพูดถึงแน่นอน และยังมีอีกหลายลีกนะคะ ที่ในแถบพื้นที่ต่างๆของประเทศนั้นๆเนี่ย เขาจัดลีกเพื่อเป็นลีกแห่งการแข่งขันชิงถ้วย หรือชิงความเป็นใหญ่ในพื้นที่นั้นๆนะคะ ก็ต้องมาดูกันส่วนพรีเมียร์ลีกนะคะ เบลก็เคยพูดถึงในส่วนของประวัติ แล้วก็เรื่องราว แล้วก็การแข่งกันไปแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยถึงตา เอฟ เอ Cup ของเรากันบ้าง รอบหน้านะคะ เราก็จะรวบรวมนะคะ ใครที่อยากมาปรึกษาพูดคุยอยากรู้นะคะ เบลก็จะหาความรู้ความน่าสนใจนั้นๆมา รวมถึงแวดวงต่างๆที่จะไม่ได้เกี่ยวกับฟุตบอลก็เอามาพูดถึงเนาะ มันจะก็เป็นข่าวสไตล์แบบข่าวบันเทิงในทางการกีฬาหรือการซื้อตัวการเปลี่ยนตัวหรือแม้กระทั่งข่าวที่เรานะคะอาจจะต้องหามาแปลในทางด้านของต่างประเทศ หยิบยกขึ้นมาพูดคุยกันค่ะช่วงนี้เราก็จะรันวงการนะคะ ในเกี่ยวกับฟุตบอลไปเรื่อยๆ จัดแจงไปเรื่อยๆค่ะ จนเจอนะคะ จนใช่ จนกว่าจะพบในสิ่งที่เราชอบ เอาละค่ะ รอบนี้ก็จะไม่ได้วนเวยเยอะนะคะ เป็นไปตามนั้นทั้งหมด ฝากติดตามเราพูดคุยกันด้วยนะคะ ถ้าส่วนตรงไหนผิดพลาดก็ขออภัยด้วย หวังว่าทุกวันนี้นะคะ เรายังคงติดต่อสื่อสารพูดคุย คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้กันเสมอมา เบลก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนในช่วงนี้ด้วยนะคะ วันนี้เบลเบลขอบคุณค่ะ